One, two, three, four.
ไอ้เหี้ยนิดเดียว เลือดหมดหลอดแล้ว ไม่ได้ ก็มาดิครับ สวย เลนมึงทำอะไรไม่ได้เลยวะ ก็มาดิครับ ทูเรนมึงอยู่ไหนมึงก็ตาย กูบอกเลยจังหวะนี้ จะเล่นไหมล่ะย้อน จะเล่นไหมล่ะย้อน
Welcome to Arena of Valor.
ไอชิบหาย ต้องออกแบบ ต้องออกทอยสองอันเลยมั้ยเนี่ย
Prepare to engage.
เมจมันสองตัววะ น่าจะยืนกับทูเรน ถ้ายืนกับทูเรนก็พอได้อยู่ แต่ถ้ายืนกับไอ้คิสซี่น่าจะไม่ไหว
Everyone has a weakness.
ก็มาดิ ก็เจ็บเหมือนกันนะครับ ก็มาดิ อู้เหี้ย เฮ้ย แรงไปไหม แรงเกินไปทูเรน
Once an enemy, always an enemy.
มันเอารูนเลือดมาเหรอวะ ทำไมเลือดแม่งเด้งวะ
Always prepare for the worst.
First blood! An ally has been defeated.
Attack the enemy. Tricks.
Dragon and Slayer have appeared.
ก็มาดี จะแรงไปไหนมึงอะ
Defeated an enemy.
Is ready.
จะแรงไปไหนวะ
An enemy has been defeated.
เหมือนเห็นลิงอยู่แถวนี้ ไม่อยู่ เฮ้ย สวย
Have defeated an enemy.
โอเค
Focus on the tower.
ช่วยเพื่อนทันครับ ถือว่ารับโบนัส เหมือนแบบทำงานประจำ <laughs> รับโบนัส สอง
Keep an eye on Slayer. Split.
Everyone has a weakness.
Ultimate. Double kill.
ไอ้เหี้ยนิดเดียว เลือดหมดหลอดแล้วอะ
Advance on the enemy. Keep an eye on the tower.
ไม่ได้เหรอ ก็มาดิครับ <laughs> โอ้ยเหี้ย ยอน ชิบหาย ฟิลเดอะซันโดนกูดด้วย ดีนะไม่ตายเมื่อกี้ เลือดพอตัวอยู่ แต่ถ้าเลือดไม่พอเมื่อกี้น่าจะน็อกเอาท์ มังกรได้ไหมนะ โอเค สวย ไอ้เหี้ย ว่าจะลาด น่าจะขึ้นมาบนเยอะนะ ดูแล้ว
Trust is a luxury we can't afford.
ไม่เล่นดีกว่าวะ
On my way.
เหมือนมันรู้เลยวะ
An enemy has been defeated.
เหมือนมันรู้เลยวะ
Everyone has a weakness.
ไม่กล้ามา
Bloodbath.
ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะ
Double kill.
Retreat.
An enemy has been defeated.
Pay attention to middle lane.
Your team has destroyed a tower.
คิดว่ามันน่าจะไม่กล้าเล่นวะ <laughs> มึงรอกูก็รอเอาดิ <laughs> ต่างคนต่างรอ
I need jungle help. Advance on the enemy. Krixi. Pursue the enemy. Even it. Keep an eye on Laville. Keep an eye on
เชี่ยกูจะตาย
An ally has been defeated.
มันมีสายฟ้าว่ะไม่กล้าเล่น
Legendary!
ถ้าไม่มีสายฟ้ากล้าเล่นอยู่ สายฟ้าน่าจะหมดแล้วมั้ง
Focus on the towers. Pay attention.
เชี่ย กูพลาดไอสัตว์เอ้ย โอ้ยพลาดได้ไงวะ พลาดอย่างแรงเลย พลาดจริงๆเมื่อกี้เนี่ย
Ultimate is not ready.
อู้ สวย
Defeated an enemy.
ขอแก้แค้นคืนแล้วกันให้น้อง
Always prepare for the worst. Focus on the towers. Retreat. Ultimate is not ready.
ถ้าวอลขาดมานี่จะสู้อินเน็ตได้อยู่นะ แต่ไม่ได้เอาวอลขาดมาไง วอลขาดสู้อินเน็ตสบายเลย เอ้ย เดี๋ยว
Once an enemy, always an enemy.
An enemy has been defeated.
Ultimate is not ready. Ultimate is not ready. Focus on the towers. On my way. Focus on the towers.
ไม่มีเลือดให้เลย กลางเยอะนะเพื่อน
Dragon and Slayer have evolved. Clear minions in Slayer lane.
Your team has destroyed a tower.
สวย
Enemy has been defeated.
<laughs> ทูเลนมึงทำอะไรไม่ได้เลยวะ เขาเรียกว่าเป็นแผนครับนั่นนั้น
Oh my god.
แผนดักฆ่าจากประเทศอีโบลาเต้ ประเทศเที่ยอะไรวะ <laughs> ประเทศอีโบลาเต้ ประเทศมั่ว
Ultimate is not ready.
สวย
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ก็มาดิครับ ทุเรนมึงอยู่ไหนมึงก็ตาย กูบอกเลยจังหวะนี้ จะเล่นไหมล่ะย้อน
An ally has been defeated.
จะเล่นไหมล่ะย้อน จะเล่นไหมล่ะย้อน โคตรเทพเลยวะ <laughs> Yena มึงเทพเกิน ฮัลโหล สุดจัดประหลัดบอก กลับบ้านนะ เฮียมึงสุดเกิน Yena skin สวยครับ skin สวยแถมรวยด้วย
Don't go alone.
Trust
กระต่ายน้อยใต้แสงจันทร์ มาพร้อมกับความบ้าคลั่งครับ ชุบ เฮ้ย ครึ่งหลอด
An enemy has been
บ้าคลั่งชิบหาย <laughs> ไม่กลัวใครเลยวะ เอาเรื่อง แม่ง Yena ตัวนี้
An enemy
ไม่เคยกลัวใครครับ บ้าคิวอย่างเดียว
Your team has destroyed a tower.
คีปแม่งเดินช้าวะ
Destroyed a tower.
Ultimate is not ready.
โอ้โหคิว โอ้โหเฮียกาลี11คิว มึงโหดไปกาลีฮัลโหล
Always prepare for
กูเพิ่งคิวไป8คิวเอง ไม่ได้ช่วยสักคน <laughs> ไม่เคยมาช่วยใครเลย
Holy Dragon has been defeated.
Always an enemy.
กาลีแม่ง11คิวทำไปได้ไงวะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยไม่ถึงนิดเดียว
Legendary. Double kill.
โอ้โหย้อนกลับแล้ววะถ้าย้อนไม่กลับนี่ผมเอาในป้อมได้เลยเนี่ย
Trust is a luxury we can't afford.
8 คิวนิ่มๆครับ
Is ready.
แต่โอ้โหเชี่ยกาลี13 คิว มึงนี่โหดกว่ากูอีกไอ้เหี้ยกาลีฮัลโหล มึงเล่นโหดกว่ากูอีก กูเพิ่งคิวไป8 คิวมึงจัดไป13 คิวแล้วเหรอฮัลโหลเกินไปเพื่อน แตกแล้วแยกทางครับ ถอยเพื่อน ถอยเพื่อนฮัลโหล แตกแล้วแยกทางหน่อย
Ultimate is not ready.
Always prepare.
คิดว่าเกมนี้จะเล่นยากนะ ก็ง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย
Enemy has been defeated.
เจอเมจ2นี่แบบ
Ultimate is not ready.
ปวดหัวไปนิดนึง
Shut down.
อ่ะตีป้อมสบาย มันกันกลางไง โอเค จบ ชึบ ก็มาดิ ในป้อมก็เอา จบสิครับ จบสิครับ รออะไรนะครับ โอ้โห Yena ผู้บ้าคลั่ง กูคิดว่ากูคลั่งสุดแล้วนะในเกมนี้ ไอ้เหี้ยเป็นกาลีคลั่งกว่ากูอีก ไอ้เหี้ยคิวไป10 กว่าตัวไอ้สัส เกินไปกาลีฮัลโหล โหดไปไหมเพื่อนกาลี เกมนี้ไม่อย่างมันเลยเล่น Yena ตอนแรกคิดว่าแบบจะยืนยากไงยืนกับเมจ เพราะว่าเจอทูเรนด้วย ทูเรนมันแบบ damage โคตรแรง แต่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ พอละเกมนี้ โชว์โหดแค่นี้พอแล้ว กาลีไม่โชว์โหดกว่ากูอีก ยอมมันเลย